ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเป็นSquishy Tag นะคะ เป็นชื่อว่า Bread Squishy Tag นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะ อันนี้คือคิดสดๆร้อนๆเลยนะคะ ขนมปังที่มีกลิ่นหอมที่สุดแล้วกันเนาะ ขนมปังที่มีกลิ่นหอมที่สุดนะคะ ก็ขอเลือกเป็น อันนี้กลิ่นแหละ
แพลวไปบ้านตัวเองแพลว
อันนี้หอมที่สุดนะคะ เป็น ปังเนยสด ที่เพนหน้าเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้สอน ตามนี้ก็ตามนี้เลย ข้อที่สองนะคะ สกูชี่ขนมปังนะคะ ที่กลิ่นเหม็นที่สุดก็ ขอเลือกเป็นเวฟเฟิลนี้แล้วกลิ่นมันใช้ไม่ได้เลยอะ แต่เนื้อมันใช้ได้มากเราชอบ แต่กลิ่นมันไม่ work นะคะ นี่ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยดมเลยนะคะเนี่ย เพิ่งมาดม ข้อที่สามนะคะ อุ้ยอย่าตกนะ โอเค ขนมปังที่มีกลิ่น เอ้ยไม่ใช่ ขนมปังที่ slow ที่สุด เปรียบเทียบกันนะคะ เอาใหม่ อันนี้สรุปก่อนนะคะ เป็นแครกเกอร์ Eat Me นะคะ เห็นไหมอะไฟมานี่หน่อย ไฟมันขยับไม่ได้นะ ไฟมันเป็นอย่างไรหรือเปล่าอยากให้เพื่อนๆเห็นมาก นี่นะคะ ตามนี้เลย เนี่ย มันเป็นแบบเสียบปลั๊กแบบนี้ อันนี้เราได้มาแบบ ได้มาตอนที่ มันจะมีของเล่นหลังบิ๊กซีแล้วก็แบบ ได้มาแล้วก็นั่นแหละ นี่นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลืมท้าต่อนะคะ ขอท้าต่อนะคะ เป็นช่อง Rock V นะคะ ก็เป็นช่องเพื่อนเราเองนั่นเองนะคะ ไปทำด้วยนะคะ ก็ แล้ว คนที่สองนะคะ ก็ขอท้าต่อเพื่อนๆที่อยากทำเลยนะคะ ใครทำแล้วนะคะ เม้นบอกกันด้วยนะคะ ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย